สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซัง พารวยอีกเช่นเคยค่ะวันนี้ใจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางฮานอยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ วันที่เจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะแยกแต่ละหน่อยแต่ละรอบถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบให้รอดูมัดรวมกับเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขมัดรวมสามารถใช้ได้ทุกรอบก็คือห้ารอบนะคะหรือท่านจะใช้แต่ตอนเช้าก็ได้สำหรับนอยนะคะบางคนก็ไปใช้บางก็มีเข้ามีหลุดแล้วค่ะทุกคน ถ้าท่านไม่ชอบก็รอดูเลขเด่นประจำวันได้เผื่อชอบ เลขเด่นประจำวันก็ใช่ว่าจะมาทุกวันเนาะพี่น้องมีเข้ามีหลุดคือกัน มาดูกันค่ะทุกคนสำหรับวันที่ หกนะคะวันที่หกนะคะทุกคน ใจให้เด่น เฉพาะกิจอยู่ที่ศูนย์และเก้าช่วงนี้นอยไม่ค่อยเดินนะคะทุกคนสังเกตนะคะ นอยเฉพาะกิจให้ศูนย์และเก้ามาสามห้าสาม สามหนึ่งคู่ด้านบนมาสามห้าห้าสาม สามหนึ่งหนึ่งสามหลุดมัดรวมหลุด เลขเด่นประจำวันมาหนึ่งกาชาดให้สามและสองมาห้า เจ็ด หก สอง เก้าเด่นมาสองเข้าคู่สอง เก้า เก้า สองนะคะเลขเด่นประจำวันหลุด มัดรวมมาเจ็ดนะคะ นอยพิเศษนะคะให้แปดและเจ็ดมาศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปดเด่นมาแปดเข้าคู่ตัวเจาะสี่ แปด แปด สี่เป็นคู่ตัวเจาะเด่นแยกด้วย แล้วก็คู่ตัวเจาะมัดรวมด้วย เด่นปกติให้เจ็ดและหก เจ็ด หกมาหน่อยกาชาดไปแล้วมาหนึ่ง ศูนย์ ห้า ห้า เก้าหลุดหมดเลขเด่นประจำวันก็หลุดนะคะมัดรวมก็หลุด นอย วี ไอ พี ใจให้หกและห้ามาหก แปด เก้า ศูนย์ แปดมัดรวมมาเลขแปดทุกคน วันนี้รู้สึกว่าเลขแปดมัดรวมจะเดินเลขเจ็ดหลุดหมด นะคะทุกคนมานอยเดียวนอยกาชาดเนาะทุกคนเนาะ ก็มีเข้ามีหลุดนะคะทุกคนแต่ว่าช่วงนี้นอยไม่ค่อยเดินมาหลายวันแล้วนะคะทุกคนขอให้ เอฟ ซี มีสติในการรับชมพิจารณาดูดีๆ ปัจจัยเป็นของ เอฟ ซี เองนะคะวันที่แปดวันที่เจ็ดจะเอาผลการออกรางวัลวันที่หกมา สี่ตัวบนนอยปกติหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้านอยพิเศษหก ศูนย์ เก้า ห้า นอย วี พี เจ็ด หก แปด เก้า หนึ่งบวกหนึ่งบวกห้าบวกหกบวกเก้าบวกห้าบวกเจ็ดบวกหกบวกแปดบวกเก้าได้ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดลบหนึ่งได้ห้าสิบหกบวกหนึ่งได้ห้าสิบแปดเจจะจับสองตัวบนล่างเหมือนเดิม ใครอยากได้สามตัวนะคะ ห้าหกหนึ่งถึงห้าหกเก้า ห้าเจ็ดหนึ่งถึงห้าเจ็ดเก้า ห้าแปดหนึ่งถึงห้าแปดเก้าพูดพูดง่ายๆว่าชอบตัวไหนให้เอาเลขห้ามาหลักร้อย นะคะสำหรับฮานอยวันที่เจ็ดเนาะค่ะ เดี๋ยวใจดูก่อนนะคะว่า วันที่หกสามตัวหลุดไหม วันที่หกสามตัวหลุดหมดทุกหน่อยขอโทษขออภัยทั้งเว้าทั้งหาวนอนพี่น้องขา อยู่บ้านเราก็ทุ่มครึ่งเนาะพี่น้องฮานอยออกอยู่นี่ก็สามทุ่มครึ่งแล้วนะคะทุกคนเวลาเกินกันสองชั่วโมง ก็ง่วงนิดหน่อยนะคะ เอฟ ซี ขามี เอฟ ซี หลายท่านเลยต้องขอขอโทษขออภัยที่นอกเรื่องนะคะ มี เอฟ ซี หลายท่านเลยบอกว่าใจไม่ทำหุ้นเหรอ ใจไปลงใน ช่องไลน์ส่วนตัวนะคะทุกคนใจไม่ได้ลงในนี้ให้ในนี้ใจลงแค่วันละสองคลิปเท่านั้นใจไม่มีเวลาพักผ่อนนะคะทุกคนใจทำงานอยู่ต่างประเทศใครอยากแอด ไอ ดี ไลน์ใจก็ตัว J ตัว A ตัว I เลขเลขสอง สองตัวเลขหนึ่ง หนึ่งตัวแอดมาได้นะคะมาต่อค่ะ หก เจ็ด แปดตัวท้ายใจจะมาจับหนึ่งถึงเก้า หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้า หก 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 เจ็ด หก แปด หก เก้า เจ็ด หนึ่งถึงเจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด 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 แปด เจ็ด เก้า แปด หนึ่งถึงแปด เก้า แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด แปด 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 เก้า หก หนึ่งถึงหก เก้า ใจมาหก หนึ่ง หก สี่ หก แปด หก เก้า นะคะ เจ็ด หนึ่งถึงเจ็ด เก้า เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด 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 เก้า ทุกคนทั้งเว้าทั้งหาวนอนทุกคนเอ้ย แปด หนึ่งถึงแปด เก้า แปด สอง แปด สาม แปด เจ็ด แปด เก้า เอาทุกคนสู้ๆเนาะค่ะทุกคนค่ะ เฮาต้องจบคลิปพี่น้อง <laughs> เฮานอนกะอดเอาเนาะค่ะทุกคนมาดูตัวเด่นค่อยดูตัวเจาะนะคะสีขาเด่นเฉพาะกิจอยู่ที่ศูนย์และเก้า เด่นกาชาดเจ็ดและหกนะคะพิเศษสามและสอง ปกติห้าและสี่ วี ไอ พี สองและหนึ่งเนาะค่ะมาดูตัวเจาะกันนะคะว่าท่านจะชอบไหม มีเข้ามีหลุดช่วงนี้น้อยไม่ค่อยเข้านะคะทุกคนน้อยหลุดเยอะ นะคะนอยเฉพาะกิจศูนย์และเก้าตัวเจาะคู่ด้านบนมีแค่หก เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้าสำหรับใครที่ชอบเลขศูนย์ประจำวันจันทร์ท่านฟังดีๆมีสองเจจะบอกสองครั้ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สามารถได้ใช้ได้ทุกวันจันทร์ทุกหุ้นทุกหวยนะคะสำหรับเลขศูนย์เมื่อสักครู่นี้ กาชาดเจ็ดและหก หก หก เจ็ด หก แปด หก หก เจ็ด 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 แปด เจ็ดพิเศษสามและสอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม ปกติห้าและสี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า วี ไอ พี สองและหนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง นะคะทุกคน ประมาณนี้เนาะค่ะทุกคนคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนมีคู่ไหนชอบหรือไม่ ทีนี้เรามาดูมัดรวมมัดรวมทุกรอบทุกหน่วยวันนี้อยู่ที่เลขเก้าและเลขสี่นะคะ มัดรวม มีคู่ไหนบ้างมาดูกันหก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ หก เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้านี่คือคู่มัดรวมของแต่ละ เออของมัดรวมเนาะทุกคนแต่ทีนี้ถ้าใคร เอฟ ซี ไม่ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนนะคะไม่ชอบคู่ตัวเจาะคู่ด้านบน หรือ เอ่อ แต่ละแยกนะคะทุกคนให้ท่านทำแบบนี้ตัวอย่างเช่นนอยเฉพาะกิจศูนย์และเก้ามัดรวมเก้าและสี่ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 สี่ สี่ เก้าทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่นะคะก่อนที่ท่านจะทำแบบนี้ให้ท่านสังเกตนอยกิจกับนอยกาชาดก่อนทุกคน ว่าเพิ่นไหลในแนวทางเด่นแยกมาในแนวทางคู่ตัวเจาะหรือคู่เด่นแยกกับเด่นประจำหรือวันหรือมัดรวมท่านค่อยไหลต่อได้เรื่อยๆเนาะทุกคน มาค่ะทุกคนค่ะใจจะพาพี่น้องมาสังเกตฮานอยนะคะแต่ก่อนอื่นเลขเด่นประจำวันจันทร์คือเจ็ดและสอง เบิ้ลประจำวันคือเจ็ด เจ็ดและสอง สองนะคะ เลขเจ็ดกับเลขสอง เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันแล้วแต่ความชอบ ของท่านนะคะเมื่อวานนี้ใจก็ไม่ได้จบคลิปดีเท่าไหร่เนาะค่ะทุกคนต้องขอโทษขออภัยเพราะว่ามีการแจ้งเตือนจากระบบความปลอดภัยประเทศนี้นะคะทุกคนเป็นมันร้อนมากนะคะทุกคนขาเขาก็เลยแจ้งเตือนการเป็นลมแดดมาเนาะพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็วันที่เจ็ดนะคะทุกคนที่เจ็ดกรกฎาคมหกแปดมาค่ะทุกคนเรามาสังเกตฮานอยนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆคนทุกๆท่านมีสติในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะมาดูกันค่ะ ขอให้ทุกคนมีสติในการรับชมนะคะนอยเฉพาะกิจกับนอยกาชาดคือนอยวัดดวง ท่านจะตามเด่นแยกนะคะ ท่านจะตามคู่ตัวเจาะหรือท่านจะตามมัดรวมหรือคู่มัดรวม สองนอยนี้คือนอยวัดดวงถ้าเด่นแยกไหลทุกคนไหลต่อได้ยาวๆนะคะคู่ตัวเจาะเหมือนกันนะคะทุกคนไหลมาได้เรื่อยถึงนอย วี ไอ พี เลยแต่ถ้าสามนอยนี้เด่นแยกหลุดหมดคู่ตัวเจาะก็หลุดให้ทุกคนมาดูว่าเก้ากับสี่มัดรวมมาหรือไม่เจ็ดกับสองเลขเด่นประจำวันมาหรือไม่ ตัวไหนไหลตามตัวนั้นนะคะแต่ถ้าสามนอยนี้เด่นแยกหลุดหมดมัดรวมเก้ากับสี่ก็หลุดเจ็ดกับสองเลขเด่นประจำวันก็หลุด เอฟ ซี ไม่ต้องตามต่อนะคะถามว่าทำไม โอกาสเข้ามีนะคะทุกคนแต่ โอกาสหลุดมากกว่าที่จะเข้าทุกคนขาก็ สังเกตดีๆทุกคนปัจจัยเป็นของท่านเองใจเป็นแค่แอดมินเป็นแค่ผู้วางแนวทางและมีความห่วงใยให้ทุกคนเท่านั้นนะคะ ค่ะสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้วันที่เจ็ดใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมีให้กันเสมอมา สำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะโชคโชคมันมันสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ